เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพ กลุ่มของผมจะมาส่งงานคลิปวิดีโอสั้นเรื่องการบวกเมทริกซ์
มาวะ เฮ้ยข้อนี้ทำไงวะมึงทำได้ป่าวะ
กูจะทำไม่ได้
กูไม่เข้าใจเลยวะ
โคตรยาก
เออวะเฮ้ยกูว่าไปถามเพื่อนเราดีไหม
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยเพื่อน คณิตศาสตร์ของครูปานใจเสร็จยังวะ
งานอะไรวะ
เรื่องการบวกเมทริกซ์อ่ะกูยังไม่เสร็จเลยอ่ะอธิบายให้ฟังหน่อยดิ
โอ้เสร็จแล้วเฮ้ย
เออเสร็จแล้วอ่ะมามาให้เพื่อนนั่งนั่งนั่ง
วันนี้จะมาอธิบายการบวกเมทริกซ์ การบวกเมทริกซ์หลักการบวกคือขนาดของเมทริกซ์ต้องเท่ากันถึงจะบวกกันได้ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับข้อเดียว เมทริกซ์ A เท่ากับสอง สี่ หก แปด เมทริกซ์ B เท่ากับสาม ห้า เจ็ด เก้า เราจะเอาสองเมทริกซ์นี้มาบวกกัน ก็คือเอาสมาชิกของเมทริกซ์ทั้งสองมาบวกกัน ถึงจะ บวกกันได้และก็ได้เมทริกซ์ขนาดสองคูณสอง เดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ การบวกก็คือเอาสมาชิกตัวที่หนึ่งกับตัวที่หนึ่งมาบวกกันก็ได้ ห้า สอง บวก ตัวนี้ก็เป็นสี่บวกห้า เจ็ด บวก สองไม่ใช่ หก บวกเจ็ด อันนี้ก็เป็นเก้า แปด บวก เก้า คราวนี้ก็หาคำตอบครับ อันนี้ก็ห้า นี่ก็เป็นเก้า อะไรวะ
เป็นสาม สิบสาม
สิบเจ็ด อันนี้ก็เสร็จแล้วครับนี่คือคำตอบของเมทริกซ์
ห้ากับเก้ามาแต่ไหนครับ
ห้ากับเก้ามามา มาจากสองบวกสามก็เป็นห้า เก้าก็มาจากสี่บวกห้าก็เป็นเก้าครับผม
สุดแค่นี้เหรอครับ
ครับผมแค่นี้นะครับครับ
มีมีมีต่อไหมครับ
ไม่ครับ
นี่นี่
ขนาดขนาดของเมทริกซ์ต้องเท่ากันนะครับถึงจะบวกกันได้
แล้วถ้าสองบวกคูณสามล่ะครับ
แต่ถ้าขนาดเมทริกซ์ไม่เท่ากันจะบวกกันไม่ได้ครับ ขนาดเท่ากันครับนี่ครับขนาดเท่ากันคำตอบมันก็จะเป็นสองคูณสอง เข้าใจไหมครับ เมทริกซ์การบวกเรื่องเมทริกซ์การบวก
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจครับ
นักเรียนเคารพ ขอบคุณครับ
กลุ่มของพวกผมขอจบการเสนอเรื่องการบวกเมทริกซ์เพียงเท่านี้
ขอบคุณครับ